สำนึกดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่อู่พี่มนัสนะครับ อยู่ที่บางหนองโพ
บ้านหนองโพ
บ้านหนองโพ
ครับ
ตาคลีนะฮะนครสวรรค์
ครับ
ขุดโคกหนองนา สิบสาม ไร่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะดูจะคุยกันว่า สิบสาม ไร่รูปลักษณ์จะเป็นยังไง ยังไม่มีโดรนมาบินใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีอ้าวเป็นวาสนาของผมนะเนี่ย
ไม่มีครับ นะครับลำแรกลำแรก
<laughs>
ลำแรกของไอ้อู่เลย
ลำแรกของอู่ช่างมนัสนะฮะ
<laughs>
จากเจ้าของทำธุรกิจรถตัดอ้อย
ครับ
นำเข้ารถตัดอ้อยนะฮะ
ใช่ใช่
มาขายในประเทศไทย
ใช่เริ่มตั้งแต่รับซ่อมครับ
อ่าแล้วมาขุดโคกหนองนานะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเจ้าของอู่ระดับบิ๊กเบิ้มนี่ จะมาทำโคกหนองนาด้วยอ่าเราดูภาพมุมสูงเลยนะพี่เนี่ย อันนี้อู่มองเห็นอู่ก่อนนะเนี่ยฮะตอนนี้รถเกียร์รถตัดอ้อยทั้งหมดที่จอดเรียงรายอยู่ในกี่คัน
ในอู่นี่ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสักสี่สิบได้ครับ
สี่สิบคันนี่คือขายไปบ้างแล้วรอที่มาเอาด้วย
เหลือแค่สามสี่คันพี่
โอ้โหคันหนึ่งก็ราวๆเท่าไหร่ฮะ
เอ่อไล่ตั้งแต่สามล้านอะถึงแปดล้านนะพี่
ปัดโท
โดยประมาณ
ครับ อันนี้ก็มีกระจายไปทั่วประเทศไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่มารับรับ
กลุ่มลูกค้าพื้นที่ที่มีอ้อยครับทั่วแทบจะทั่วประเทศนะครับเหลืออยู่ภาคใต้ที่มันยังไม่ได้ไป
ครับผมนั่นก็ต้องมีทีมงาน service
มีครับ
คนงานก็สักกี่คนฮะ
คนงานผมเองมีสามสิบครับ
โอ้โหนะฮะเยอะเลย ราคาก็ประมาณคันละ
เฉลี่ยอยู่ประมาณห้าล้านนะพี่สามสามถึงแปดอะ
ห้าล้าน ครับผม
แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ปีแล้วแต่ยี่ห้อ
ครับอ่านำเข้าจากประเทศไหนเป็นหลักๆฮะ
เอ่ออเมริกาบราซิลออสเตรเลียครับ
โอ้ครับผม
สามประเทศ
ก็นั่ง
หลักๆใช่ครับ
ขึ้นเรือมา ขึ้นเรือมา
ถอดลงตู้บ้างมาเรือมาลงท่าเรือแหลมฉบังครับ
ครับ
โดยส่วนใหญ่
ดูกลไกรถตัดอ้อยพวกนี้มันกับรถเกี่ยวข้าวมันซับซ้อนกว่ากันไหมฮะ
รถตัดอ้อยจะซับซ้อนกว่าครับระบบไฮดรอลิก
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดไอ้รถเกี่ยวข้าวมันจะเป็นระบบสายพานนะพี่มันจะ
ครับผม
ไอ้นั่นเสียซ่อม
อืม
ยากกว่าตรงที่ว่าสายพานเนี่ยบางทีขาดเส้นในพี่หรือวันนึง
อ๋อ
เพื่อเปลี่ยนสายพานเส้นเดียวเนี่ยแต่พวกนี้ไม่ใช่
ครับ
พวกนี้เราเอ่อมันหนักไปทางเรื่องเอ่อระบบไฮดรอลิก
อืม
ครับ
ครับผมอ่าทีนี้ก็มาสนใจเรื่องทำโคกหนองนาเนาะ
ครับ
ดูคลิปโคกหนองนามาก่อนก็เข้าใจว่าเป็นชื่อหมู่บ้าน
ครับ <laughs> แรกเริ่มเลยนึกว่าชื่อหมู่บ้านหมู่บ้านโคกหนองนากะกะว่าจะไปดูเขาเหมือนกันแหละ
<laughs>
<laughs> เลยเลยพอดูไปดูมามันไม่ใช่ละ
เออ
เราเริ่มแยกแล้วคือตอนเนี้ยคำจำกัดความของคำว่าโคกหนองนาเนี่ยผมตีความหมายว่าคือในที่หนึ่งแปลง
ครับ
มีทั้งที่ลุ่ม
ครับ
ที่ดอนมีทั้งที่อยู่อาศัยในที่
อืม
ผืนเดียวกันนะครับ
ครับผม
ก็คือคำว่าโคกหนองนาเนี่ย
อื
คือมีโคกมีหนองมีนาว่ากันเถอะสามารถดำรงชีวิตอยู่ในที่ผืนเนี้ย
อ่า ครับ
อ่านั่นแหละคือตีความหมายของผม
อ่าอันนี้ดูจากภาพมุมสูงแล้วของพี่เป็นโคกหนองนาหรือยัง มีโคกแล้วยัง
อ่าโคกมี
อ่ามีหนองแล้ว
อ่า อ่าหนองเกียคือแหล่งน้ำอ่ะไม่ว่าจะอ่าครับ
มีนาแล้ว นี่ไงนาอยู่ตรงกลางเขียวๆนี่
อ่า
ก็นี่คือโคกหนองนาแล้ว
ครับ
ทีนี้การจัดการโคกหนองนาคือเราปลูกพืชได้หลากหลายขึ้นนะเนาะ
ใช่ครับ
อ่าครับ
คือเราเราต้องเน้น ความเป็นจริงก็คือชีวิตประจำวันเรากินอะไรปลูกอะไร
ใช่
อ่าแล้วก็ เรา เน้นอย่างเมื่อว่าไม้ป่าเนี่ย
ครับ
เราทำเป็น เงินฝาก
อืม
เพราะที่เราน้อย
ครับผม
เราไม่ใช่ว่ามีที่เป็นร้อยไร่จะไปทำพืชเชิงเดี่ยวเอ่อรอเก็บเกี่ยวในหนึ่งปีงั้นมันไม่คุ้มครับที่น้อยอ่ะ
อืม ไอสระลูกที่เห็นตรงขวามือเนี่ยที่ลึกๆเลยเนี่ย
ครับ
เป็นสระที่ขุดเพื่อจะเอาดินมาถมพื้นที่บนบ้านที่โกดังนี่อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็เลยได้โอกาสว่าเป็นสระสต็อกน้ำสำหรับแปลงโคกหนองนาเราด้วย
ใช่ใช่ครับ
อ่าและไอสระที่อยู่ซ้ายมือนี่ก็คือเป็นสระเดิม
สระเดิมครับ
ครับผม
อีตรงตรงที่ว่านั่นก็เป็นสระเดิมเหมือนกันพี่เดิมเลยมันมีสระอยู่สองลูกมีสามลูกผมกบตรงมุมด้านหลังไป
ครับ
ลูกหนึ่งแล้วก็มาขุดขุดเป็นใหม่ลูก
อืม อันนี้ก็ออกแบบเองขุบขับแมคโครเอง
ครับ ใช่ครับ
เพราะแมคโครเรามีอยู่แล้ว
ใช่
โอ้โห
ขุดขุดเองเรื่องเรื่องอ่ะใช้ลูกน้องแล้ว ลูกน้องไม่เคย
เออไม่เข้าใจ
แล้ว อ่าครับแล้วทีนี้มันก็จะเขาเรียกอะไรคนสั่งกับคน ทำอ่ะ
อ่า
แล้วไอ้ขุดอย่างงี้มัน มันไม่มีผิดไม่มีถูกอะพี่สำหรับผมนะ
อ่า ครับ
ความหมายของผมก็คือไม่มีผิดไม่มีถูกอะเข้าทางคดก็ดี
<laughs>
<laughs> ไม่คิดเยอะ
อ่า
คดก็ดี
ครับ
อ่า
แล้วตอนขุดนี่กินเบียร์ป่ะเนี่ยมันทำไมโค้งคลองโค้งโค้งเคียงๆเนี่ย
เราจะเลียนแบบธรรมชาติพี่จะสร้างป่า
อ๋อนึกว่าขับแมคโครไปกึกเบียร์ไปเลย
คือ จุด
มึนๆหน่อย
เราไม่ดื่มผมอะ
อ๋อ
เราไม่ดื่มยาไม่สูบ
โอ้เยี่ยมเลย
ชีวิต
อันนี้ที่ทำเป็นคลองโค้งๆเนี่ยเพื่อจะเลียนแบบธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับ
ดูคลิปมาแล้ว
ใช่
อ้าวนี่นี่นี่มาดูไอ้ตรงหัวสระมิกกี้เมาส์เหรอจะทำเป็นมิกกี้เมาส์เลย
ไอ หมีภูหมีภูลูกชายมันชื่อไอภู
อ๋อหมีภู อ๋อ
อ่าลูกชายชื่อไอภูเขาเรียกไอหมีภูหมีภูก็เลยทำหมีภูให้ได้ลูก
ครับ อันนี้ของพี่นี่ร่างในกระดาษก่อน
ใช่
ร่างคร่าวๆก่อน
ใช่ครับร่างคร่าวๆใช่แต่คดไอตอนคดกับตอนอะไรไม่ได้ตามสเกลกระดาษอะ
แล้วก็มาลงพื้นที่จริงโดยการ อ๋อ
ฉันว่าตรงนี้พอแล้วฉันก็พอฉันก็ตั้งลำรถแมคโครใหม่
<laughs> อาศัยว่าขับแมคโครเองนี่เพลินเลยนะ
แล้ว แล้วเราที่เราเองขับรถเอง
อ่า อ่า
อ่า จินตนาการเองแบบก็ออกเองไม่มีใครติพี่ แฟร์ๆไม่มีชิวๆเลยไม่มีใครติ
<laughs>
เหมือนจินตนาการขึ้นอยู่บนเลย
จินตนาการเลย
อ่าจินตนาการเองครับไม่มีไม่มีไม่มีใครติเราอะ
ครับ ตอนนี้คลองที่ยังไม่เห็นน้ำเนี่ยเพราะว่าฝนมันยังไม่มากพอ
อ่า ครับยังครับยัง
แต่ที่รดน้ำต้นไม้เนี่ยมันงามๆนี่คือเอา submerse
submerse ครับทำน้ำหยดครับบาดาลบาดาลโซลาร์เซลล์ด้วยแล้วก็โบราณไอไฟฟ้าด้วย
บาดาลก่อน บาดาลน้ำหยด ครับผม
ครับแล้วก็ทำเป็นในระบบน้ำหยดเพราะว่าไม่ค่อยเปลืองน้ำหน่อย
ครับผม
ถ้าทำไอ้น้ำพุนี่เปลืองแน่แล้วยากขึ้น
ครับ
ถ้าน้ำหยดหญ้าไม่ค่อยขึ้น
อันนี้ก็รอว่าเนี่ยสระใหญ่เนี่ยลึกประมาณ
สิบเมตรเก้าเมตรสิบเมตรอยู่ประมาณนี้พี่
สิบเมตร นะครับ ถ้าฝนตกใหญ่ๆเนี่ยเก็บน้ำลงมาทั้งหมดได้นี่
ใช่ครับ
โอ้โหได้น้ำไม่ใช่น้อยนะครับ
ครับก็ สองสระสองลูกสามลูก
ครับ
ก็คือสระหมีภูเนี่ยผมกะว่าจะเอาน้ำบาดาลเก็บไว้อย่างเดียวไม่ไม่ไม่ได้ว่าจะเอาไปใช้
อ๋อ อ๋อ
ครับทำเก็บไว้ให้สวยๆเฉยๆเดี๋ยวจะเอาปลามาปล่อย
ครับ แล้วก็ให้ลูกๆมาเล่นได้
ไม่เล่นอะ
ไม่เล่นนะ
ไม่เล่นอะลูกไม่ได้ให้เล่นอะเพราะว่า
แต่ให้เล่นในคลองเอา
ลึก อ่าครับเล่นเล่นในคลอง
อ๋อ ครับผม อันนี้ถือว่าเป็นเป็นโดรนลำแรกในอู่มนัสเลยนะฮะ
<laughs>
ถือว่าเป็นวาสนาของโดรนผมมากเลยที่ได้มาถ่ายอู่มนัสเนี่ย ปกติเขาจะเข้ามาอู่ใหญ่ๆเนี่ยไม่ไม่ใช่เข้ามาง่ายๆนะครับ ผมจะบอกไว้เลย ถึงว่าเป็นวาสนามากเลยเนี่ย
รูป รูปร่างไม่น่าเป็นเจ้าของอู่เลยแกว่ากัน
อ๋อเดี๋ยวเล่
แต่ว่าคือของพี่มนัสเนี่ยว่าเออเรารู้จักกันทาง Facebook แล้วก็ติดตามคลิปของเรามาเนาะ
ครับ
ก็เลยได้ได้รู้จักกันทาง Facebook
ก็นี่แหละผมรู้จักโคกหนองนาก็จากคลิปนี่แหละครับ
<laughs> เนี่ยที่รถเห็นข้างในเนี่ยยังมีอีกหลายคันนะครับ
ก็
ก็รออยู่
มันมีกองทุนเออะไรงบของรัฐบาลเนาะที่จะจะทำไอ้อะไรหนึ่งหนึ่งตำบลหรือหนึ่งหมู่บ้านอะไรเนี่ยหนึ่งโคกหนองนา
ครับ ครับ
แต่ว่า ผมอะเริ่มก่อนโครงการเขาหมด แต่ไอเราเองก็ว่าเอ่อไม่อยากไปกวนเนาะเผื่อคนอื่นเขาจะอยากทำแล้วเราอยากได้แบบที่พักส่วนตัว
อืม ครับ อืม
เราก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปร่วมกับทางไอ้ นั่นเขา
ครับ
ทางท้องถิ่น ครับ
หรืออย่างเรามีศักยภาพเราก็ทำเองไปเลย
ครับเพราะว่ามันมัน
เนาะเรามีรถเองอะไรเอง
มันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงหรอกพี่
ครับ
แล้วถ้าเกิดคนคิดจะทำจริงๆเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาลงทุนทำให้เสร็จทีเดียวแบบเนี้ย
ครับ ครับ
คือคุณก็ค่อยปลูกลุกมาเรื่อยๆดิปลูกลุกมาทีละปีละหน่อยละหน่อยอย่างเงี้ยน่ะ
อืม ฮะ
ไอ้ที่เคยปลูกอ้อยอยู่มีอยู่ร้อยแถวคุณก็แบ่งออกมาสักสามแถวสี่แถวล่นไปเรื่อยดิ
อืม
ครับมันอยู่ที่ว่าคุณจะเริ่มไหมแค่นั้นแหละ
ทำแหล่งอาหารตัวเองซะ
ใช่
อ่า
คือเราเน้นว่าเราจะ เรื่องครัวก่อนเรื่องเรื่องที่ปลูกแรกๆเลยเนี่ยก็คือเนี่ย
ครับ
อย่างผมเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเก็บกะเพราเนี่ยปาดมาปุ๊บเนี่ยผมเอาเครื่องครัวเนี่ยไว้ประตูก่อนเลยเนี่ย
อ่า
มันจะได้ไม่ต้องไปลึกถ้าเกิดเอาไปปลูกไว้ท้ายที่จะไปกินละโนดป่าโนดไปอยู่ท้ายที่นู่น
อ่า เนี่ยต่อไปถ้าปลูกได้ปลูกข้างๆหม้อเลย
ก็ถามว่าได้ไหมไม่ได้ซะแล้วมันเป็นกับไอเป็นปูนหมดแล้วทางนู้นอ่ะครับ
หมายถึงเทียบเคียงพ่อคำเดืองบอกปลูกข้างหม้อได้ยิ่งดี
<laughs> ถามว่ามีไหมมีครับตรงนู้นก็มี
อ่า
แต่เนี้ยบางทีที่มันน้อยเนาะตรงในแถวครัวมัน
ครับ อืม
ไม่พอ
เนี่ยตรงนี้ตรงหัวแปลงบอกว่าอีกสิบแปดไร่เนี่ยเนาะเนี่ย เนี่ยเนี่ย
นี่ครับ
ดูจะภาพมุมสูงเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายไว้ให้จะได้ไปออกแบบอีกสิบแปดไร่ซื้อแล้ว
ถ้ายัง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 เขาเพิ่งเขาเพิ่งแจ้งความประสงค์ว่าอยากจะปล่อย
หรือติดต่อติดต่อไว้อ่า ถ้าสิบแปดไร่นี้ได้จะปลูกป่าอีก
ปลูกป่าสิ
โอ้โห
ยกมือท่วมหัวบอกพ่อหลวงไปแล้วบอกว่า ถ้าอยากให้ผมปลูกป่าให้ให้ผมได้ที่ผืนนี้
ครับผม อ๋อ
เดี๋ยวรอฟังราคาก่อนถ้าเกิดกำลังพอไหวก็
อ่า
อาจจะต้องอาศัยธกสเขาสักหน่อย
ครับ อืม
เผื่อธกสเขาจะใจดีให้ปลูกป่า
ครับ
เขาบอกอะไรนะปลูกป่าต้นไม้นับต้นจำนำอะไรเงี้ย
อ่า
เนี่ยอย่างน้อยๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
แต่สิบแปดไร่นี่ไม่ใช่น้อยนะฮะเนี่ยที่ถ่ายไว้นี่
ปลูก ปลูกป่าอย่างน้อยต้นไม้ก็จำนำกินได้แล้วว่างั้นนะ
ใช่ แต่ที่สำคัญสิบสามไร่ตอนนี้พี่มีผักกินอย่างเหลือเฟือ
เหลือครับเนี่ยฟักทองจะตัดแล้วใกล้จะได้ตัดแล้วฟักทองจะทยอยตัดทีละล็อกครับล็อกนู้นก่อน
นะฮะ อ่า ครับผม
เพราะว่าผมปลูกผมปลูกผมก็ทยอยปลูก
ครับ
ผมไม่ได้ปลูกทีทีเดียวทั้งหมดนะครับ
ครับผม อ่าเดี๋ยวจะดูรถแมคโครที่ รถแมคโครคันที่ขุดนะฮะอันนี้ซื้อรถแมคโครตั้งใจจะซื้อมาทำอะไรนะ
มากบสระครับมากบสระก็ถมที่
อ๋อ ครับ ถ้าจ้างเขาก็จะหมดเป็นเงินเป็นเงินเท่าไหร่
เอ่อเขา เคยถามเขาเขาบอกว่าอยู่ประมาณห้าแสนถึงเจ็ดแสนอย่างเงี้ย
ครับ
เขาไม่แจ้งยอดสุดที่ไอเราว่าบ่อที่กบไปลึกเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
ต้องขุดดินประมาณทั้งหมดกี่เที่ยวเขาไม่ได้ตีเป็นคิวเขาบอกว่าประมาณประมาณนั้นกับพอเราเรารู้เขาประมาณนั้นปุ๊บเราก็ไม่เอาแล้ว
ครับ ครับ อืม
คือจริงๆแล้วแมคโครคันหนึ่งอย่างห้าแสนหกแสนมันก็มี
ครับ
ครับตอนแรกก็ไปหาซื้ออย่างนั้นเนี่ย
ครับ
ทีนี้ก็พอเราคำนวณอีกทีอ่ะถ้าเกิดว่าตอนนี้เราซื้อห้าแสนหกแสน
ฮะ
เราซื้อแล้วพอดีก็จริงแต่รถมันก็จะโทรมหน่อยกลัวจะเหนื่อย
อ่า
ก็เลยกะว่าขุดเสร็จแล้วขายออก
ครับ
แต่พอ เสร็จงานแล้วเสียดายอีกแล้วไม่ขายอีกแล้ว
อืม
เก็บไว้ก่อน
ครับ
เลยได้โอกาสมาเนี่ยโคกหนองนาเนี่ย
ก็เลยได้ใช้โคกหนองนาด้วย
เดี๋ยว ใช่ครับแล้วก็เนี่ยพอจะยกอะไรจะอะไรมันง่ายก็เลย
ฮะ
ดูแล้วน่าจะเก็บไว้
แล้วก็ขับเองด้วยเลยนะฮะศักยเออประสิทธิภาพคือมือสองนี่ก็โอเคเนาะ
ครับ
รุ่นนี้
อยู่ที่เรานี่แหละพี่
อ๋อ
รถมันเป็นเหล็กพี่เป็นเครื่องจักรมันสามารถซ่อมได้
อ่า ครับ
มันอยู่ที่เรานี่แหละว่า เราจะเลือกลงทุนแบบไหนบางคนบอกรถเก่าซ่อมไม่ไหวก็ไปซื้อเก่าแล้วซ่อมไม่เป็นด้วยก็จบ
อืม
แต่อย่างพวกผมซ่อมกันเอง
เนาะเรามีทุกอย่างมีครบเลยเครื่องมือมีช่างมีอะไรพร้อม
เครื่อง ครับมีหมด
อืมอันนี้มือสองนี่ก็ล้านสอง
ล้านสองครับ
ล้านสองนะ
ล้านสอง
ก็ต้องดูเอวดูอะไรว่ามันแน่นไหม
ใช่ดูเอวดูเครื่อง
ครับ
มีควันออกท่อระบายไหมมี ลมดันออกไอ้แส้วัดน้ำมันเครื่องไหม
ครับ
ครับไฮดรอลิกเยิ้มขนาดไหนลองแล้วกำลังเร่งรอบเป็นยังไง
ครับ
ครับควันสีควันควันสีอะไร ครับถ้าเกิดควันขาวก็เครื่องหลวม
ครับ
กินน้ำมันเครื่องถ้าเกิดควันดำนี่โซล่าควันดำดีกว่าควันขาวครับ
นี่รถเทลงเทเลอร์มีเองหมดเลย
มีครับ
เทเลอร์ก็มีเองอะไรเองเลยนะครับ
ครับเทเลอร์สองคันนู่นจอดอยู่ในคาทางนู่นคันวันนี้ไม่ได้ออกงาน
โอ้โห ไงล่ะ นี่ถึงว่าศักยภาพเรามีเราก็ลุยเลยนะครับ ไม่ต้องรอ
ครับ
อันนี้เพื่อนที่ทำแนวนี้อยู่เนาะถ้ามีไร่อ้อยสักร้อยไร่แบ่งสักสามไร่มาปลูกอยู่ปลูกกิน
ลองก่อนไม่ต้องไม่ต้องไปถึงก็ขนาดว่า กะว่าปลูกป่าแล้วจะเอารวยแล้วไม่ต้องไปหวังอย่าไปหวังว่ามันจะรวย
ครับ อ่า
เราหวังว่าวันนี้เราจะกินแล้วสนิทใจกินปลอดภัย
ปลอดภัย เออ
มีเงิน คุณหาเงินได้ปีหนึ่งคนหนึ่งเป็นสิบสิบล้านนะชาวไร่อะ
อ่า
ถามว่า คุณกินในผักที่ไม่ปลอดสารพิษเข้าไปเนี่ย
ครับ อ่า
แล้วคุณก็ไปซื้อยาฆ่าแมลงเข้าร่างกายอะพี่
ครับ นั่นน่ะสิ
อายุคุณที่หาได้ปีละสิบล้านนะคุณก็ต้องเก็บไว้รักษาตัวอีก
อ่า
ครับก็สู้เราแบ่งที่มาสักสองไร่สามไร่ปลูกป่าด้วยปลูก
ใช่
ผักสวนครัวด้วยอะไรด้วย
อ่า อันเนี้ยมัน ถึงว่าเป็นวิสัยทัศน์มากเลยที่พี่มาทำแบบเนี้ย
ครับมัน ไอผมเองเนี่ยทำทำสิบกว่าไร่เนี่ยมันสู้ให้เขาทำอ้อยเป็นพันไร่กันไม่ได้หรอกพี่แต่ถามว่าความสุขที่ได้ทำ
อ่า อืม
มัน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 มากกว่าครับ
ใช่
ถามว่าทำอ้อยพันไร่อะได้เงินเยอะครับเขาไม่เถียงเขาชาวไร่อะด้วยอาชีพเขา
ครับ
เราจะเปลี่ยนให้เขาจากทำอ้อยมาปลูกป่ามันก็ไม่ใช่ที่
อืม ครับ
จะให้เขาเลิกทำนาเพื่อมาปลูกป่าก็เราก็ไม่ใช่ที่
อืม
ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยในเมื่อเขาปลูก ทำนาอยู่ก็แบ่งนาเนี่ยสักไร่สองไร่มาปลูกผักสวนครัวปลูกไม้ป่าเอาไว้นั่งร่ม
ครับ อันนี้ที่ที่เห็นตามภาพเนี่ยที่มีฟักทองฟักทองเนี่ยมีไม้ป่าแทรกไว้หมดแล้วเนาะ
ใช่ มีครับ
เนี่ยตามภาพนี่เลยเนี่ย
ตามภาพล็อกล็อกนี้ก็จะเป็นในเป็นไม้ป่ากินยอดกินเครื่องครัว
ครับ อืม
อ่าเป็นเป็นไม้เครื่องครัวครับล็อกเนี่ย
ครับ นั้นไม่ต้องไปรอว่าพยุงจะโตเมื่อไหร่แล้วค่อยตัดเนี่ย
ก็คือ
เรากิน
กินขี้เหล็กก่อน
กินทุกอย่างเลยเนี่ยที่ปลูกอยู่เนี่ย
อ่ามีขี้เหล็ก มีอ่า พวกแค
อ่า
มีเป็น มะตูมไข่เน่าอะไรพวกนี้ครับกินกินพวกนี้ได้เรื่อยๆไป
ฟักทองก็ได้คุมหญ้าไปด้วย
ใช่นั่นแหละคือจุดประสงค์ที่ที่ที่ปลูกฟักทองครับ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าปลูกไม้เลื้อยเพื่อคุมดิน
ครับ
ครับฝนไม่อยากแล้งเอาปลูกไม้เลื้อยเพราะลดน้ำน้อยแล้วก็ได้ประโยชน์เยอะกว่า
ตอนนี้ก็คืออาศัยสายน้ำหยดนะฮะที่เห็นงามๆในสายน้ำหยด
ครับ ใช่ครับ อ่า
เดี๋ยวรอว่าสระลูกใหญ่นี้ น้ำเต็มเมื่อไหร่ก็โอเคเลยทีเนี้ยสระลูกนี้จะถือว่าเป็นสต็อกน้ำไว้อย่างดี
ครับ ใช่
นั้นทุกแปลงควรจะมีสระใหญ่ไว้เนาะ
ใช่ครับต้องมีแหล่งน้ำครับเพื่อ
ครับผม
เพื่อเหลือเพื่อขาดมีแหล่งน้ำถ้ามีโอกาสหรือกำลังทุนดีหน่อยตอกบ่อบาดาล
ครับ
ทิ้งไว้
อืม
ใช้ยามฉุกเฉิน
ใช่
ครับเพราะว่า ถามว่าต้นทุนเนี่ย ใช้บ่อบาดาลเนี่ย ต้นทุนมันลงครั้งแรกค่อนข้างสูงครับ
ครับ
แต่ คิดกันในระยะยาวเนี่ยถ้าเกิดเรามี แหล่งน้ำที่ว่าได้จากธรรมชาติก็คือน้ำฝน
ครับ
หรือว่าน้ำไหลผ่านอะไรเงี้ยเราเก็บไว้ได้แล้วแล้วก็มีน้ำบาดาลเสริมเนี่ยแต่เราทำพืชแบบเนี้ยมันก็จะเปลืองอยู่แค่ตอนไม้อ่อน
อืม ครับ
พอไม้โตซะแล้วก็ไม่ไม่ต้องไปลดเขาแล้วครับไม้ป่าใครไม่ลดน้ำเลยอยู่บนเขาไม่ต้องไปลดเลย
ใช่ เดี๋ยวมันก็โตมันเองทีนี้ยั่งยืนขึ้น
ครับ อ่าเรา เหมือนเงินฝากอะพี่ผมก็คิดว่าในมุมก็คือน่าจะเหมือนเงินฝากอะเพราะว่า ไม้เราไปซื้อเนี่ยทุกวันนี้เจอไม้อะไรตลาดอะไม้ยาง
ครับ
ครับมีแต่ไม้ยางที่หาง่ายลองไปซื้อพวกประดู่ที่จับไปลงแล้วจับแล้วก็วางกันอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้ราคาไม้ป่าแค่กล้าไม้ก็เพิ่มขึ้นแล้ว
อ่าใช่ครับ ก็ลงทุนกล้าไม้ไปผมลงไปอยู่ประมาณ น่าจะ
ครับ
สี่สี่ห้าหมื่นที่ผมลงลงพันไม้ไปนะ
ตอนทำใหม่ๆนี่เพื่อนมาเยี่ยมบอกว่าอะไรนะมีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้เหรอ
เที่ยวแล้ว อ่าแต่แกต้องบ้าด้วยว่างั้นนะ <laughs> บอกบอกบอกมีเงินอย่างเดียวไม่ได้แกต้องบ้าด้วยว่างั้นนะ
ผมจะบอกว่ามีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้ต้องใจรักด้วยเออต้องพูดดีๆหน่อย
อ่า อ่าแต่ แต่ แต่แต่บอกบอกบอกอะไรนะมีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้แกเนี่ยต้องบ้าด้วยว่างั้นนะ
และคลองนะฮะคลองไส้ไก่นี่ก็มีความจำเป็นเนาะทุกแปลงควรจะมีไว้
ครับคือเอ่อเก็บน้ำด้วยแล้วก็กระจายความชื้นด้วย
เพื่อจะเก็บน้ำในพื้นที่ ครับ
แล้วก็เราจะรดน้ำต้นไม้เนี่ยมันก็ตักง่ายด้วยครับมันใกล้
ใช่
ถ้าถ้ามันอยู่ใกล้เราซะแล้วมันง่ายหมดนะพี่
ครับ แล้วมันเป็นเหมือนรางน้ำฝน รางน้ำฝนบนหลังคาบ้านน่ะมันต้องมีรางน้ำฝนแบบนี้แหละ
ใช่ ใช่ ริม คันริมแดนนะผมยังเอาแมคโครเอาหลังบุงกี่ปาด slope ให้น้ำไหลลงที่เราเลยนะพี่ไม่ให้ไหลออก
อ๋อ อ่าครับ
ครับสังเกตดูเวลาริมแดนผมนะ
ครับ
เริ่มตั้งแต่ตรงช่วงนี้มั้งเนี่ยไปเนี่ย
อ่า
ผมจะเอาตั้งแมคโครให้เอียงอะ
ครับ
ตั้งตัวแมคโครให้เอียงแล้วก็เอาปากบุงกี่อะเอ่อเกี่ย
อืม
slope ให้เอียง
เพื่อให้น้ำลงมา
ให้น้ำมันลาดลงอะครับเวลาฝนตกมาก็จะไหลเข้าที่เราอย่างเดียว
ครับผม
ไม่ไหลออกไม่ไหลออกไปหาคนอื่นแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ดูไว้เป็นแนวทางเนาะแปลงใหม่ๆใครจะทำ
แล้วก็ ครับ แล้วก็ริมเนี่ยผมจะฝังท่อ พี วี ซี เพื่อเอาน้ำดึงน้ำจากข้างนอกอะแต่ผมไม่ได้ใช้ท่อใหญ่ใช้ท่อแค่สี่นิ้วแต่ใช้หลายจุด
ครับ ครับ
เพราะว่าเอ่อผมกลัวตลิ่งพังเนาะถ้าเกิดเป็นท่อใหญ่อะกลัวแบบน้ำมันไหลเข้าแรงอะแล้ว
ครับ
แล้วไอ้เขาเรียกอะไรอะ มันจะทำให้ หน้าดินเราตรงช่องที่เราฝังท่อไว้เนี่ย
ครับ
ผมก็เลยใช้ท่อแค่สี่นิ้วให้มันไหลแบบน้ำซึมเข้า
ครับ
อ่าแต่แต่ฝังไว้หลายจุด
ครับ
ครับฝังท่อไว้
เอา
ก็รอบอะสามสี่จุดนะจุดน้ำเข้าอะ
ถ้าใครมีศักยภาพแบบแบบนี่ก็ลุยได้เลยนะฮะมีศักยภาพไม่ถึงมีทุนมีเครื่องมือเครื่องจักรลุยเลย
ปลูก ปลูกป่าอย่างน้อยๆเนี่ยเรามาปูเสื่อนั่ง ช่วงวันหยุดอะไรเงี้ยมันก็ต้องไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถออกไปข้างนอกแล้วพี่
อ่า
ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ
โอเค เอาละฮะถ้าใดสนใจติดต่อคุยกับพี่มนัสได้นะครับผม ให้เห็นภาพมุมสูงกันเท่านี้ก่อนนะครับ อ่าขอบคุณทุกท่านเลยดูไว้เป็นแนวทาง
ครับ
ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วต้องบ้านะครับมีเงินแล้วต้องมีใจศรัทธาแล้วถึงจะทำได้
ใช่
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ